หลายๆคนบอกว่า covid-19 ครั้งนี้จะทำให้ประเทศไทยเจ็บหนักกว่าสมัยต้มยำกุ้ง ผมเลยจะชวนคุณผู้ฟังครับมาพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ในต้มยำกุ้งกับปัจจุบันว่าณเวลานี้เนี่ยมีความคล้ายคลึงมากน้อยเพียงใด แล้วหุ้นกลุ่มธนาคารกับหนี้เสียครับจะเป็นอย่างไร พร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ SA Podcast เปิดโลกลงทุน รายการที่จะทำให้การลงทุนเป็นเรื่องง่าย เข้าใจได้ฟังสบาย ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเห็นนักวิเคราะห์หลายๆท่านเนี่ยหรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินครับ ก็ให้สัมภาษณ์กันว่า covid-19 ครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ประเทศไทยครับเจ็บหนักพอๆกับสมัยต้มยำกุ้งได้เลย ผมก็เลยเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะ ณ ปัจจุบันเนี่ยตัวเลขระหว่างต้มยำกุ้งกับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ ก็เลยย้อนกลับไปอ่านบทความเก่าๆครับ ซึ่งเป็นบทความครับที่เกี่ยวกับตัวเลขต่างๆในช่วงต้มยำกุ้งครับ ผมก็เลยเอามาเทียบกันกับสมัยปัจจุบัน แต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวเลขบางตัวนะครับคุณผู้ฟังเราเนี่ยจะยังเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ด้วยนโยบายแล้วก็มาตรการในการช่วยเหลือของแบงก์ชาติ และก็สถาบันการเงินต่างๆ เลยทำให้ตัวเลขเนี่ยครับเราอาจจะยังไม่เห็นชัดเจน ซึ่งเราอาจจะเห็นตัวเลขเหล่านี้เนี่ยชัดเจนจริงๆ อาจจะเป็นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ทีนี้เนี่ยกลับมาที่สมัยต้มยำกุ้งกับปัจจุบันครับคุณผู้ฟัง หนึ่งเรื่องเลยที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งที่เราต้องเข้าใจคือวิกฤตสองครั้งนี้ครับ มันโจมตีกลุ่มคนที่อยู่ในระดับที่ต่างกันมากๆ ในสมัยต้มยำกุ้งเนี่ยกลุ่มคนที่ได้รับความเจ็บปวดมากๆเนี่ยคือกลุ่มคนที่มีเงินครับ และเป็นกลุ่มคนที่ใช้การ leverage หรือว่าการกู้เงินจากระบบสถาบันการเงินจากต่างประเทศเนี่ยจะยิ่งเจ็บหนักเข้าไปอีก เพราะว่ามันมีเรื่องของค่าเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ในปัจจุบันนี้ครับคุณผู้ฟัง เจ้า covid-19 เนี่ยมันไม่ได้โจมตีกลุ่มคนที่มีเงินหนา มันโจมตีกลุ่มคนที่ต้องอยู่กับเงินเดือนไปวันๆแบบนี้ครับ กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยจะได้รับผลกระทบสูง เพราะว่าการที่เกิดโควิดขึ้นเนี่ยครับ มันทำให้ภาคเศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัว การชะลอตัวตรงนี้มันทำให้การจับจ่ายครับ มันน้อยลง พอการจับจ่ายน้อยลงเนี่ยก็เหมือนกับเลือดครับ มันไหลเวียนได้ช้าลง มันไหลเวียนได้น้อยลง คนที่มีเลือดสะสมไว้น้อย หรือคนที่จำเป็นต้องมีเลือดไปต่อลมหายใจอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งการที่เลือดตรงนี้ครับไหลเวียนได้ช้าเนี่ยมันกระทบต่อรายได้ของคน กระทบต่อการจับจ่าย และท้ายที่สุดครับ มันก็จะกระทบต่อคนที่เป็นหนี้มากๆ ผลักดันให้คนเหล่านี้ครับกลายเป็นหนี้เสีย นโยบายภาครัฐ นโยบายของแบงก์ชาติเนี่ยเลยพยายามออกมาอุ้มคนเหล่านี้ไว้ครับ เพื่อให้คนเหล่านี้เนี่ยไม่กลายเป็นหนี้เสีย ให้เขาเนี่ยพักชะลอการจ่ายหนี้ไว้ก่อน ไว้เลือดกลับมาไหลเวียนดีใหม่เมื่อไหร่ค่อยมาจ่ายเงินใหม่ ก็แล้วแต่มุมมองคนนะครับ ว่าจะมองว่าเรื่องนี้เนี่ยดีหรือไม่ดี แต่ส่วนตัวผมก็มองว่าดีครับ เพราะผมเนี่ยก็ไม่อยากให้คนไทยเป็นหนี้เสียกันมากเท่าไหร่ ก็พักได้ก็พักไว้ก่อนช่วยกันดีกว่านะครับ ในยุคที่ทุกคนก็ต่างลำบากกันแบบนี้ ทีนี้ครับคุณผู้ฟังกลับมาที่วิกฤตต้มยำกุ้ง ในสมัยต้มยำกุ้งเนี่ยครับ เหตุการณ์หนึ่งเลยที่สำคัญมากๆคือ แบงค์เนี่ยครับยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่า npl ครับ หรือว่า หนี้สงสัยจะสูญในยุคนั้นเนี่ยไม่มีครับ สำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าสองคำนี้คืออะไรก็อธิบายแบบสั้นๆครับว่าในปัจจุบันเนี่ยหากคุณผู้ฟังไปกู้ธนาคารครับ แล้วธนาคารมองว่าคุณผู้ฟังเนี่ยมีแนวโน้มที่จะจ่ายหนี้ได้น้อยลง หรือมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นหนี้เสียไม่สามารถชำระหนี้ได้ ธนาคารเนี่ยก็จะถือว่าคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นหนี้เสียไว้ก่อนเลย พูดง่ายๆว่าถ้าเห็นแนวโน้มที่จะชำระหนี้ไม่ได้เนี่ยก็จะตัดเป็นหนี้เสียไว้ก่อน ต่างกันครับกับในสมัยต้มยำกุ้งที่ไม่สนใจเลยครับว่าคุณผู้ฟังเนี่ยจะชำระหนี้ได้หรือเปล่า ขอแค่ปล่อยเงินกู้ได้ก็พอแล้ว ซึ่งตรงนี้ครับเป็นความแตกต่างของแบงก์ในปัจจุบันและในอดีตมากๆ ในอดีตเนี่ยครับแน่นอนว่าด้วยความที่ดอกเบี้ยสูงใช่ไหมครับ แบงก์ก็พยายามแข่งกันปล่อยกู้ครับ ไม่สนใจหรอกว่าใครจะมากู้ทำธุรกิจอะไร สนใจแค่หลักประกันที่มาปล่อยกู้ครับ แน่นอนครับว่าพอสนใจแค่หลักประกันเนี่ยบางแบงก์เนี่ยถึงขนาดขั้นที่ว่ากู้เพื่อรอยึดทรัพย์เลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นฟองสบู่ใช่ไหมครับ การที่เป็นฟองสบู่เนี่ยราคาสังหาราคาที่ดินมันก็จะโตเร็วมาก การที่แบงก์ยึดทรัพย์มาแล้วขายกลับออกไปครับ ก็ทำให้ได้กำไรส่วนต่าง ก็มีบางแบงก์นะครับที่หัวหมอทำแบบนี้ ซึ่งปัจจุบันครับสถาบันการเงินเหล่านั้นกว่า ห้าสิบหก สถาบันก็ล้มละลายไปแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากครับคุณผู้ฟัง เวลาที่มันเกิดวิกฤตอะไรสักอย่างกับธุรกิจอะไรก็ตามแต่ทำให้กลุ่มธุรกิจนั้นหายไปมากๆครับ คนที่อยู่รอดเนี่ยจะเติบโตได้แบบสูงมาก หากคุณผู้ฟังลองย้อนกลับไปดูอัตราการเติบโตของแบงค์นะครับ ตั้งแต่สมัยต้มยำกุ้งมาจนถึงปัจจุบัน คุณผู้ฟังจะพบว่าแบงค์เป็นธุรกิจที่โตได้เร็วและโตได้สม่ำเสมอมากๆ เพราะคุณผู้ฟังลองคิดดูครับ ในสมัยก่อนต้มยำกุ้งเนี่ย มีอีกตั้ง ห้าสิบหก แบงค์ที่มาแข่งกัน แต่ปัจจุบันนี้ครับ ผู้เล่นเนี่ยหายไปหมดละ เพราะฉะนั้น Market Share ก็จะเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยในยุค covid-19 ครั้งนี้คุณผู้ฟังจับตาดูไว้ให้ดีครับ แบงค์ไหนที่เจ็บหนัก แบงค์ไหนที่ล้มหายตายจากไป แบงค์ที่เหลืออยู่เนี่ยอาจจะกลับมาเชิดชู อาจจะกลับมาเติบโตได้อย่างโดดเด่น เหมือนกับในสมัยต้มยำกุ้งก็เป็นได้ครับ ทีนี้ลองมาดูเรื่องของตัวเลขต่างๆกันบ้างครับ สำหรับในยุคต้มยำกุ้งเนี่ย ตัวเลข npl ของเราครับ คุณผู้ฟังอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าหากปล่อยกู้ไป หนึ่งร้อย บาทเนี่ยครับ ก็มีลูกหนี้ที่โกงเงินครับไปแล้ว สี่สิบสาม บาท ดังนั้นเนี่ยคุณผู้ฟังจะเห็นได้ว่า npl สูงขนาดนี้ครับ แบงก์จะไปเอาเงินที่ไหนมาคืนต้นถูกไหมครับ สมมุติว่าแบงก์เนี่ยรับเงินฝากมา หนึ่งร้อย บาทใช่ไหมครับ โดนโกงไปแล้วครับ คุณผู้ฟัง สี่สิบสาม บาท กำไรที่ทำได้ปกติเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาท บวกกำไรกลับเข้ามาแล้วครับ ก็ยังไม่พอกับเงินต้นที่รับมาอยู่ดี เลยทำให้ระบบสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยล้มหายตายจากกันไปครับ เพราะว่ามีตัวเลข npl ที่สูงมากๆ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยครับ ตัวเลข npl ของเราอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ คุณผู้ฟัง ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่างกันถึง สิบ เท่าเลยทีเดียวแล้วหลังจากที่เกิดโควิดขึ้นนะครับ ตัวเลข npl เนี่ยมีโอกาสเพิ่มขึ้นสูงมากน้อยแค่ไหน จากการที่แบงก์ชาติประเมินนะครับ ก็แบงก์ชาติเนี่ยประเมินไว้ว่าตัวเลข npl ครับ อาจจะสูงขึ้นไปอยู่ที่ระดับ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบตรงนั้นนะครับ ซึ่งหากเทียบกับ npl ในต้มยำกุ้งเนี่ยยังถือว่าต่างกันมากๆครับ คุณผู้ฟัง ส่วนหนึ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นครับ คือในสมัยต้มยำกุ้งเนี่ยเรามีตัวเลขที่เรียกว่าเงินทุนเพื่อรองรับความเสี่ยงอยู่แค่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้หมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่าถ้าปล่อยกู้ไป หนึ่งร้อย บาทเนี่ย ธนาคารในยุคนั้นครับ มีความพร้อมที่จะรองรับความเสี่ยงถึง แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเป็นหนี้เสียสัก แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เท่ากับว่าแทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เพราะธนาคารเนี่ยได้กันเงินส่วนหนึ่งไว้ละ ไว้รองรับความเสี่ยง แต่ในปัจจุบันเนี่ยครับ เงินทุนเพื่อรองรับความเสี่ยงเนี่ยสูงมากครับ คุณผู้ฟังอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเป็นหนี้เสียสัก สิบแปด บาทจาก หนึ่งร้อย เนี่ย ถือว่าแทบไม่เกิดอะไรขึ้นกับธนาคารครับ เพราะว่าได้กันเงินสำรองไว้แล้ว หากไปมองตัวเลข npl ที่แบงก์ชาติคาดการไว้ ก็ถือว่าเป็นการสำรองที่ค่อนข้าง conservative มาก คือพร้อมรับความเสี่ยงนะครับ อีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจครับ คุณผู้ฟังคือสัดส่วนสินเชื่อต่อเงินฝาก พูดง่ายๆว่าถ้าผมรับเงินมา หนึ่งร้อย บาทเนี่ย ผมปล่อยสินเชื่อไปเท่าไหร่ ในยุคต้มยำกุ้งเนี่ย ตัวเลขนี้อยู่ที่ประมาณ ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คือนอกจากจะเอาเงินฝากทั้งหมดไปปล่อยกู้แล้วครับ ยังกู้เพิ่มมาอีกประมาณ สามสิบ บาทเพื่อมาปล่อยกู้อีกต่างหาก เลยทำให้ในยุคต้มยำกุ้งเนี่ยมีสินเชื่อต่อเงินฝากเนี่ยสูงมากอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยลองไปดูในงบของแบงก์ในปัจจุบันครับ พบว่าตัวเลขเนี่ยต่างกันมากๆครับคุณผู้ฟัง ผมจะไล่เลี่ยงจากแบงก์ที่มีการ ใช้สินเชื่อต่อเงินฝากต่ำที่สุดนะครับ พูดง่ายๆว่ารับเงินฝากมาแต่ปล่อยสินเชื่อน้อยกว่า สำหรับแบงก์แรกครับที่ปล่อยสินเชื่อน้อยที่สุดก็คือแบงก์กรุงเทพนั่นเองครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือรับมา หนึ่งร้อย ปล่อยกู้ เจ็ดสิบเจ็ด ครับ ถัดมาคือ เอส ซี บี และ K-Bank ครับ อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือ เอ่อ เค ที บี ครับ เค ที บี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็น ที เอ็ม บี อยู่ที่ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็แบงค์ที่ปล่อยกู้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นเกียรตินาคินและ ทิสโก้ ครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ก็คุณผู้ฟังจะสังเกตได้นะครับว่าแบงค์ไหนเนี่ยที่มีการปล่อยกู้มากๆ พูดง่ายๆว่าสินเชื่อต่อเงินฝากยิ่งสูงเท่าไหร่ และมีเลข npl ต่ำเท่านั้น ก็จะทำให้แบงก์ตัวนั้นครับมีกำไรพุ่งกระฉูดมาก เพราะว่านอกจากจะปล่อยกู้เยอะแล้วเนี่ยตัวเลขหนี้เสียเนี่ยยังน้อยต่างหากเลยทำให้มีกำไรมาก แต่หากมองในเรื่องของความเสี่ยงก็เป็นอะไรที่เสี่ยงครับ เพราะว่าหากเราเนี่ยมี การปล่อยสินเชื่อที่สูงแล้วเกิดเป็นหนี้เสียมากขึ้นมาเนี่ยเราก็จะลำบาก แต่ทั้งนี้ครับทั้ง ทิสโก้ และเกียรตินาคินเนี่ยก็มี เงินทุนสำรองต่อเพื่อรองรับความเสี่ยงเนี่ยไอ้ที่ผมบอกว่าสมัยก่อนอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันอยู่ที่ สิบแปด เนี่ยของ ทิสโก้ และเกียรตินาคินก็ถือว่าสูงมากครับ อยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ต้นๆ ก็เป็นตัวเลขที่สูงนะครับ เอามาชดเชยกับการปล่อยกู้ที่เกินลิมิตก็ถือว่าค่อนข้างสมน้ำสมเนื้อครับคุณผู้ฟัง อีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆในสมัยต้มยำกุ้งเนี่ยนอกจากจะไม่มีระบบหนี้เสียระบบการ ประเมินลูกหนี้ล่วงหน้าเหล่านี้แล้วครับ business model หรือว่าลักษณะการทำธุรกิจของแบงก์ในยุคนั้นเนี่ยยังต่างกับปัจจุบันเป็นอย่างมากครับคุณผู้ฟังในยุคนั้นเนี่ยแบงก์เน้นปล่อยกู้ใช่ไหมครับแล้วก็ยังไม่มีระบบที่เรียกว่าการตรวจสอบหรือว่าระบบที่แบงก์เนี่ยจะมาแชร์ข้อมูลกันครับก็คือข้อมูลด้านเครดิตแห่งชาติพูดง่ายๆว่าหากคุณผู้ฟังเนี่ยไปกู้ไทยพาณิชย์และคุณผู้ฟังครับมีพฤติกรรมการจ่ายคืนหนี้ไม่ตรงต่อเวลา ณ ปัจจุบันเนี่ยแบงก์อื่นๆทั่วประเทศไทยครับจะรับทราบข้อมูลนี้กันหมด ซึ่งในสมัยต้มยำกุ้งเนี่ยเราไม่มีเจ้าระบบนี้ พูดง่ายๆว่ามันคือสิ่งที่เรียกว่า Lemon Problem ครับคุณผู้ฟัง คือการเสียเปรียบด้านข้อมูลนั่นเอง แต่ในปัจจุบันเนี่ยแบงก์ทุกแบงก์ครับแชร์ข้อมูลเหล่านี้กัน เลยทำให้การปล่อยกู้เนี่ยมีความมั่นคงมากกว่าสมัยก่อน อีกหนึ่งตัวเลขครับคุณผู้ฟังที่จะเป็นตัวผลักดันให้เกิดหนี้เสีย นั่นก็คือตัวเลขของอัตราการว่างงาน ในสมัยต้มยำกุ้งเนี่ยครับ ตัวเลขของอัตราการว่างงานเนี่ยเริ่มต้นที่ประมาณ สี่แสน คนในช่วงภาวะที่ปกตินะครับ เอาจริงก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่มันส่งสัญญาณแล้วล่ะครับ แต่ว่ามันยังไม่หนัก แต่มันไปหนักในช่วงต้มยำกุ้งครับ ตัวเลขเนี่ยกระโดดจาก สี่แสน มาเป็นล้านสี่ครับ คุณผู้ฟัง กระโดดจาก สี่แสน มาเป็นล้านสี่ ซึ่งวัยทำงานในยุคนั้นครับ คุณผู้ฟัง ก็มีอยู่ประมาณ สามสิบสอง ล้านคน กับตัวเลขการว่างงาน หนึ่งจุดสี่ ล้านเนี่ย กับคนแรงงาน สามสิบสอง ล้าน ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะครับ คืออยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับในปัจจุบันครับ ปัจจุบันเนี่ยมีคนทำงานหรือว่าวัยแรงงานเนี่ยอยู่ที่เกือบ สี่สิบ ล้านคนครับ ตัวเลขว่างงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่แสน คนเท่านั้นเอง ถือว่ายังไม่มาก แต่สำหรับการคาดการณ์ครับ สภาพัฒน์เนี่ยบอกว่าตัวเลขการว่างงานเนี่ยอาจจะพุ่งสูงไปถึง แปด ล้านคนเลยทีเดียวครับ หลังจากที่โควิดเนี่ยมันส่งตัวเลขชัดเจน แปด ล้านคนมาจากไหนบ้าง มาจากกลุ่มท่องเที่ยวครับ สองจุดห้า ล้านคน จากทั้งหมด สี่ ล้าน แล้วก็มาจากอุตสาหกรรมครับ อุตสาหกรรมการค้าเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคน จากทั้งหมด หก ล้าน และอีก สี่ ล้านคนครับ จากห้างสรรพสินค้าตลาดสดสนามกีฬา จากทั้งหมด สิบ ล้าน ก็รวมกันอยู่ที่ แปด ล้านต้นๆนะครับ ตัวเลขเหล่านี้หากขึ้นมาถึงจริงนะครับที่ แปด ล้าน เทียบกับจำนวนแรงงานอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด ล้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะครับ หากเกิดขึ้น หากเกิดขึ้นจริงๆ แต่ทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะสามารถควบคุมสถานการณ์โควิดได้เร็ว กลับมาเปิดประเทศและเศรษฐกิจฟื้นได้เร็วมากน้อยแค่ไหน ซึ่งตัวเลขตรงนี้ผมเองก็บอกไม่ได้ครับ คงเป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูกันไป แต่หากถามผมว่าแบงก์ในปัจจุบันเนี่ย npl กับเงินสำรองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนผมกล้าพูดว่าแบงก์ในปัจจุบันมีเงินสำรองที่สูงมากๆครับ หากเทียบกับสมัยต้มยำกุ้ง และนอกจากนั้น business model ของแบงก์หรือลักษณะการทำธุรกิจเนี่ยก็เปลี่ยนไปมาก เรามีระบบการสำรองหนี้เสียระบบต่างๆที่ช่วยให้เราเนี่ยรับรู้หนี้เสียได้ก่อน ซึ่งเป็นระบบที่ดีมากๆนะครับ ทำให้สถาบันการเงินของไทยเนี่ยถือเป็นลำดับต้นๆของเอเชีย และถูกมองว่าแข็งแกร่งเป็นลำดับต้นๆ เป็นลำดับชั้นนำของโลกด้วยซ้ำไปครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่อยู่รับฟัง Stock Addict Podcast จนจบ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ด้านการเงินการลงทุนใหม่ๆจากช่องของเรา การลงทุนมีความเสี่ยงแต่เราเลี่ยงการลงทุนไม่ได้ ราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้ฟัง